สวัสดีครับผม ผมชื่อฮอวีนะครับผมตอนนี้ผมจะมากินเลกับข้าวให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยหรือว่าเข้ากันนะครับ ผมขอกินแบบธรรมดาก่อนนะครับผม กินแบบธรรมดาก็ปกตินะครับ นี่ผมจะกินเลกับข้าวแล้วนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหมครับผม ข้าวมันเยอะไปนะครับผม อันนี้รสชาติมันฝรั่งแท้นะครับผม ผู้คนก็เคยกินเหมือนกันแล้วนะครับ ถือว่าดีนะครับคำที่สองอ่ะ คำแรกนี่กำลัง รู้รสชาติอยู่นะครับ อันนี้เป็นรสชาติ เมี่ยงคำนะครับผม คือแบบธรรมดานะ อร่อยอยู่นะครับ กินแบบใส่ข้าวบ้างนะครับ แทนยังไงไปเลย ต้องลองนะครับ ถ้ามันมีอะไรกิน กินในกับข้าวได้นะครับ อร่อยมากเลยนะ ซอง5 บาทนะครับผม ซื้อมา2 ซองนะครับ ข้าว10 บาทนะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วผมก็เคยกินเลยกับข้าวมาแล้วนะครับ บ่อยมากเลยนะครับ เมี่ยงคำบ้างนะ อร่อยนะครับ
อู้เลยก็แล้วกันว่า
หมดแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ